สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า นี่ก็มาปะกับเฮาแหมตามเคยนะเจ้า Dr. Green สำหรับวันนี้เลยนะเจ้าเดียก็จะมาแนะนำนะเจ้าเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติของ Dr. Green นะเจ้าหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Stabilizer AVS AVR นะเจ้าสำหรับใครในตอนนี้เนาะที่ป้าปัญหาไฟตกอยู่บ่ฮู้จะแก้ปัญหาจะใดนะเจ้าแล้วก็อยากที่จะควบคุมเฉพาะจุดนะเจ้าต้องมาทางเพจนะเจ้าเพราะว่าเฮาเนี่ยวันนี้ที่เฮาจะมาแนะนำก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะเจ้าก็จะเป็นรุ่น Microtek Pearl นั่นเองนะเจ้า ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับนะเจ้าไฟตกต่ำสุดได้ถึง 130 โวลต์นะเจ้าแล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้าก็เป็นเหมือนเดิมเนาะเครื่องปรับของเฮาเนี่ยก็คือทำงานด้วยอัตโนมัติแท้ 100% นะเจ้าไขตีบอกว่า ตอนนี้เนี่ยยังใจเป็นรุ่นมืออยู่เลยแบบแมนนวลนะเจ้าแนะนำเลยนะเจ้าว่าให้หันมาใจเป็นรุ่นอัตโนมัติได้แล้วเนาะเพราะว่าสะดวกสบายเฮานะเจ้าเมื่อเฮาแบบจะไปเนี่ยการตั้งนอกเนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปเนี่ยได้เลยบ่ต้องมากังวลใจนะเจ้าว่า ไฟที่บ้านเนี่ยจะตกมาได้นะเจ้าก็สามารถที่จะ ติดตั้งนะเจ้าแล้วก็ไปเนี่ยการต่างใดก็ได้นะเจ้าตัวนี้เนาะ Microtek Pearl ย้ำกันแถมรอบนึงรองรับนะเจ้าแอร์เนี่ยได้ถึงขนาด 24,000 BTU นะเจ้าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีหนึ่งหน้าจอต่ออัน แล้วก็สามารถที่จะปรับสถานะต่างๆ ได้บ่ว่าจะเป็นไฟเข้าต่อฮือนะเจ้าก็คือ IP นั่นเอง หรือว่าไฟออกต่อฮือนะเจ้าก็คือ OP นั่นเองนะเจ้า แล้วก็ยังมีเป็นการตัดอุณหภูมินะเจ้าก็จะมีแจ้งเตือนบอกเนาะว่าตอนนี้เนี่ยไฟที่เข้ามาสูงเกินไปนะเจ้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ HI หรือว่า High นั่นเองนะเจ้าหรือว่าไฟที่เข้ามาตามล่ำไปนะเจ้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ LO หรือว่า low นั่นเองนะเจ้าสัญลักษณ์มูนี่นะเจ้าพอได้ตังใดก็คือพอได้ตังหน้าจอต่ออันเลย หน้าจอของเขาเนี่ยบอกไปแล้วนะเจ้าว่ามีเพียงหนึ่งหน้าจอต่ออันนะเจ้ามีเพียงหนึ่งหน้าจอเนี่ยดีจะใดนะเจ้าก็คือมันบอเปลืองไฟนะเจ้าเพราะว่าไฟเนี่ยก็คือลำเลียงแค่หน้าจออย่างเดียวนะเจ้าอย่างอื่นเนี่ยก็บ่มีอย่างเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือประหยัดไฟมากนะเจ้า แล้วก็ตัวนี้นะเจ้าสำหรับใครที่บอกว่า อยากจะเอาไปใจงานอย่างอื่นได้ก่อติบ่ใจแอร์นะเจ้าสามารถที่จะใจได้เนาะเพราะว่ารองรับได้ถึง 15 แอมป์นะเจ้าสามารถใจกับอุปกรณ์ใดก็ได้นะเจ้าตีแบบบ่เกิน 15 แอมป์ก็แล้วกันนะเจ้าเฮามีเป็นรีวิวต่างๆ มากมายนะเจ้าตีติดตั้งเนาะบ่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะเจ้าเปิ่นก็เอาไปติดแถวบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์ก็มีไปเลยนะเจ้าสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะเจ้าใครในส่วนที่ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทาง Lazada Shopee Line Shop นะเจ้า หรือโทรมากันก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ รุ่น Microtek Pearl นะเจ้าสำหรับแอร์ขนาด 24,000 BTU ไว้เตยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า